สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์ครับ
หนูญาญ่าอุรัสยาค่ะ
เราไม่ได้ทำงานด้วยกันครั้งแรกเนาะ เพราะว่าเราก็ถ่ายละครอยู่ในเรื่องเดียวกันด้วย
กระเป๋ามือไหนดีคะ เหมือนดูกำลังจะเอี้ยวตัวออกมาจากรถอะ
เอออย่างเงี้ยไหมแล้วก็
จับมือนี้จับข้างบนจับไหนได้ปะ
อย่างเงี้ยได้ไหม เออเออเออ
เออได้ไหม ไม่จับรองเท้าไม่จับกระเป๋าผมกำลังจะเดินออกมามั้ง
เออเออ
ก็สนุกดีนะครับ เพราะว่า
สนุกดีค่ะ
ความจริงก็สนิทกันอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม Yes <laughs>
ก็จะคือก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาทำงานด้วยกันก็ง่ายครับ แล้วก็สนุกดีเป็นซีรีส์ครบรอบ
ใช่นี่ละค่ะ
40 ปีของช่อง 3 ครับ ชื่อเรื่อง
สี่หัวใจแห่งขุนเขาค่ะ อย่าลืมติดตามชมเบื้องหลังถ่ายแฟชั่นของเราด้วยนะคะ ที่ไหนแล้วคะพี่บอย
ที่ www.sudsapda.com ครับผม เจอกันครับ